ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าเก้า เก้าเก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ห้าเก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย พิเศษประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ได้ด้วยจ้า ซับสไครบ์กดติดตาม และเป็นกำลังใจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะปิดไว้ล็อกไว้เลยไม่ให้มันเข้าเย็น
ล็อกไว้เลยเข้าไปจากโดนล่างลอย